ใน EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ROPA หรือว่า Record of Processing Activity กันสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่า อันที่จริงแล้วเรื่อง ROPA เนี่ย ก็เคยคุยไว้ใน EP ก่อนหน้านะครับ หลาย EP แล้วล่ะนะครับ ปัจจุบันเนี่ย Practical PDPA ก็นำเสนอเป็นพอดแคสต์ประกอบกับพวกวิดีโอก็จะมีในบาง EP นะฮะ มาก็ประมาณ 170 ตอนละ จำได้ว่าน่าจะอยู่ประมาณสักตอนที่ 90 กว่าๆหรือ 80 กว่าๆนี่แหละ ที่คุยเรื่องของ ROPA นะฮะ ก็มันก็นานมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ก็อยากจะหยิบมาคุยให้ฟังสักหน่อยหนึ่งประกอบกับ มันมีสื่ออันนึงนะฮะ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเป็นสื่อที่ดีนะ ที่ให้ความรู้กับคนที่เกี่ยวข้องทำงานกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือที่จะต้องไป implement PDPA ในองค์กรนะครับ อย่างไรก็ตามก็ มันก็มี ข้อมูลที่หลากหลายอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ ROPA เนี่ยก็เลยอยากจะหยิบมาคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตามกฎหมายก่อนนะ ในมาตรา 39 เนี่ย บอกว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องบันทึกรายการ นะครับ กฎหมายเขียนไว้เลยครับว่าให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยบันทึกรายการอย่างน้อย นะครับ ดังต่อไปนี้ เพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและสำนักงานสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งจะบันทึกเป็นหนังสือหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ อย่างแรกก็ต้องบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการเก็บรวบรวม อย่างที่2ก็ต้องบันทึกวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ละประเภท มีวัตถุประสงค์ ก็ต้องบันทึกนะ แล้วก็แยก เก็บบันทึกรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นนะตามวัตถุประสงค์ด้วยนะครับ อันที่3ก็ต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล 4 จะต้องบันทึกระยะเวลาการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ 5 จะต้องบันทึกสิทธิและวิธีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งเงื่อนไขเกี่ยวกับบุคคลที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึง และเงื่อนไขของการเข้าถึงข้อมูลนั้นด้วย 6 ให้บันทึกการใช้หรือเปิดเผยตามมาตรา 27 วรรค 3 คือ ถ้าถอยกลับไปฟังใน EP ก่อนๆหน้านะครับ ท่านจะจำได้ว่าการเก็บรวบรวมเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงไว้ในมาตราหนึ่งแต่การใช้และการเปิดเผยก็จะพูดถึงไว้ในอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 27 กฎหมายในมาตรา 27 วรรค 3 ก็จะบอกไว้ว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องบันทึกการใช้หรือการเปิดเผยเอาไว้นะครับก็จะเป็นการบันทึกตามมาตรา 39 นี่เองนะฮะ คราวนี้อันที่ 7 ก็จะเป็นบันทึกการปฏิเสธคำขอหรือการคัดค้านนะครับซึ่ง เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายและอันที่ 8 ก็คือบันทึกคำอธิบายเกี่ยวกับมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ตามมาตรา 37 วงเล็บ 1 ไอ้ตัวบันทึกต่างๆ 8 เรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้หากนะครับ องค์กรเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นกิจการขนาดเล็ก ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการประกาศกำหนดแต่ตอนนี้ คณะกรรมการเขาก็ยังไม่ได้ประกาศกำหนดว่าตกลงกิจการขนาดเล็กมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ถ้าเป็นกิจการขนาดเล็กซึ่งคณะกรรมการเขาประกาศกำหนดต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ไม่ต้องบันทึกอันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 และอันที่ 8 นะครับตามที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะบันทึกแต่เรื่องเดียวก็คือการปฏิเสธคำขอหรือการคัดค้านนะครับเวลาที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาใช้สิทธิ์นะครับซึ่งอยากให้ไปเปิดดู มาตรา 39 ประกอบนะครับเพื่อจะได้ ทำความเข้าใจให้ถูกต้องชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็กนะคณะกรรมการประกาศกำหนดแล้วออกมาเป็นกิจการขนาดเล็กก็ตาม แต่หากมีการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยที่มีความเสี่ยง ที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับและไม่ใช่กิจการที่เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเป็นครั้งคราวหรือมีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา 26 ต่อให้เป็นกิจการขนาดเล็กแต่ถ้ามี Sensitive Data ไม่ใช่มีลักษณะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเป็นครั้งคราวนะครับหรือ เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยแล้วมันมีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ก็ต้องบันทึกทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอาง่ายๆเลยตอนนี้ก็คือองค์กรของท่านเนี่ยองค์กรทั้งหลายเนี่ย ต่อให้เป็นกิจการขนาดเล็กนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยก็คงจะต้องบันทึกนะครับทั้ง 8 เรื่องตามที่มาตรา 39 ระบุไว้นี่แหละนะครับ ส่วนจะบันทึกอะไรบ้างแนะนำให้ทวนฟังตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งหรือไปดูในมาตรา 39 ประกอบกันแล้วกันนะครับ ประเด็นมันก็มีอยู่ตรงที่ว่า ไอ้ตัวบันทึก ตามมาตรา 39 ที่บอกเนี่ยกฎหมายใช้คำว่าบันทึกรายการนะครับใช้คำว่าบันทึกรายการ คราวนี้สื่อของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเรียกบันทึกรายการนี้ว่า ROPA ในสื่อเนี่ยก็จะบอกว่า ROPA คือ Record of Processing Activity ซึ่งเป็นการบันทึกกิจกรรมการประมวลผลขององค์กร ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา 39 ของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี 2562 โดยจะบันทึกในรูปแบบที่เป็นข้อความนะที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ มันก็จะมีประเด็นแบบนี้ครับว่า ก่อนหน้าเนี่ย ก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่ทำงานร่วมกับสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละ บางท่านนะ ก็มาบอกว่าเอ้ยไอตัวบันทึกรายการตามมาตรา 39 เนี่ยเรียก Record of Processing นะครับ ซึ่งคนได้ยินได้ฟังเราก็จำนะครับว่ามันเรียกว่า Record of Processing ซึ่งโดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะครับ เพราะถ้าจะเรียกว่าบันทึก กิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มันต้องไปดูในมาตรา 40 ซะหน่อย เพราะมาตรา 40 เนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งระบุไว้ในวงเล็บ 3 ว่าจะต้องจัดทำและเก็บบันทึกรายการของกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล มีคำว่ากิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะครับ อันนี้น่าจะสอดคล้องกับคำว่า ROPA นะครับ ซึ่งคือ Record of Processing Activity มีคำว่า Activity มาด้วยนะครับ และผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานนะครับ หรือให้คำแนะนำนะครับจำได้ว่าก็จะมีวิทยากรนะครับ บางท่านอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ที่บอกว่าไอ้ตัว Record of Processing Activity เนี่ย มันถูกนำมาใช้เรียกสำหรับมาตรา 40 คือบันทึกรายการกิจกรรมของการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเรียก ROPA นะครับตามมาตรา 40 มากกว่า แต่ไอ้มาตรา 40 เนี่ย จะจัดเก็บบันทึกรายการ ของกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลไว้อย่างไรเนี่ย ก็คงจะต้องรอดูหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการเขาจะประกาศกำหนดอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นมาตรา 39 ที่ควรจะเรียกว่า Record of Processing เฉยๆ หรือ ROP เนี่ยนะครับ มันก็จะบันทึก 8 อย่างตามที่มาตรา 39 กำหนดนั่นเองนะครับ ส่วนที่สำคัญมันก็คือจะใช้ชื่อยังไงที่จะเรียกเนี่ย ในมุมมองส่วนตัวนะ ผมคิดว่า regulator นะครับ หรือคนที่ทำสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้อง ดูว่าอยากจะไกด์นะครับ หรืออยากจะแนะนำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาเข้าใจในเรื่องของบันทึกรายการตามมาตรา 39 ว่ายังไงกันแน่ คือ ถ้าจะเรียก ROPA ก็เรียก ROPA ไป แล้วก็เรียกคำแบบนั้นนะครับในสื่ออะไรต่างๆนะครับให้มันชัดเจน เพราะว่าองค์กรที่เป็นภาคเอกชนนะครับ โดยเฉพาะขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับที่เขาอาจจะไม่มีความสามารถในการมาศึกษาในรายละเอียดอะไรมากเนี่ยนะครับ เขาก็จะจำแหละในสิ่งที่เป็นสารในสิ่งที่เป็นความรู้ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแนะนำมา อย่างไรก็ตามก็บอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ติติงการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าในฐานะที่ตัวเองก็เคยติดตามนะครับข้อมูลของทางสำนักงานอยู่เนี่ยหรือสคสเนี่ยนะครับ มันก็มี ผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายคนที่ออกมาพูดนะครับเรียกคำที่มันแตกต่างกันมันก็เลยทำให้งงนะครับ แล้วก็มี หลายๆท่านที่มาอบรมด้วยก็มีคำถามถามกลับมาว่าอาจารย์แล้วตกลงทางสคสหรือ regulator เขาต้องการให้เรียกอะไรกันแน่นะครับมันก็ยากที่จะตอบเนาะเพราะเราก็ไม่ใช่ regulator เราไม่ใช่คนทำสื่อเนาะนะครับก็ ประเด็นนี้ที่สำคัญมากเลยก็คือองค์กรก็ควรจะต้องไปกำหนดเนาะว่าจะต้องเรียกชื่อมันอะไรอย่างไรกันดี เอางี้ก็แล้วกันไม่ต้องไปสนใจเรียกภาษาอังกฤษหรอก มาตรา 39 ก็ต้องบันทึกรายการไปเลยนะครับ ส่วนมาตรา 40 ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ควบคุม ส่วนมาตรา 40 เนี่ยมันเป็นกรณีที่ท่านเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลท่านก็เรียกบันทึกรายการของกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลไปเลย มันจะเรียกชื่อยาวสักหน่อยหนึ่งแต่มันก็เป๊ะนะครับตาม ตัวบทกฎหมายนะครับ หรือไม่งั้นท่านก็ต้องลองไปเปิดดูว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ กฎหมายพูดถึงในมาตราเนี้ยไว้ว่าอย่างไรบ้างโอเคนะครับ ซึ่งลองไปเปิดดูนะ ในมาตรา 39 เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า The data controller shall maintain at least the following records คำว่า records เฉยๆ ไม่ได้เรียกว่า record of processing หรือ record of processing activity ใดๆนะครับ ถัดไปดูในมาตรา 40 นะครับ ในวงเล็บ 3 ก็จะบอกว่ากฎหมายนะจะเขียนคำว่า record of personal data processing activity อ่ะ ถ้าตัดคำว่า personal ออกไปนะ มันก็จะได้ว่า record of data processing activity นะครับ มันก็น่าจะใกล้เคียงกับคำว่า ROPA มากกว่านะครับ นั่นคือเหตุผลว่าโดยส่วนตัวแล้วเวลาที่ผมเป็นวิทยากร ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมจะแนะนำให้องค์กรเรียกว่า ROPA นะครับสำหรับในกรณีที่ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องใช้ แต่ถ้าสมมติว่าตามมาตรา 39 เนี่ยก็จะเรียก record หรือ record of processing เฉยๆ นั่นเองนะครับ มันคงบอกไม่ได้ว่าตกลงใครผิดใครถูกนะครับ เอาเป็นว่า เอาแบบที่จำง่ายๆนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ อธิบายกับคนอื่นๆต่อไปได้ โดยที่มันสอดคล้องกับจุดยึดอะไรบางอย่างในที่นี้ก็คือ จุดยึดกับกฎหมายที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ